สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ อี พี ห้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ประจำเช้าวันพุธที่ สิบห้า เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะหนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทจ้ะ ถ้าพี่ๆชอบถูกใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆขาหนึ่งวันมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันพุธเป็นหลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ ปีศูนย์สามจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาพร้อมใช้งานจ้ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะพี่ๆขารายการที่สองเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หลังยันสี่จ้ะ ปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ รายการที่สองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่นหนึ่งค่ะพี่ๆขาเทวดาเล่นดินนะคะ รายการที่สามจ้ะ หลวงปู่สวงนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่ห้านะคะพี่ๆขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นพระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาเล็กจ้ะ พระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะพี่ๆขา รายการที่หกจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะจ้ะ รายการที่แปดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะพี่ๆขา เหรียญสภาพเก่านะคะ มีเลี่ยมขอบข้างจ้ะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ ตามเหรียญน้องสุภาพูดผิดนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยจ้ะ หลวงพ่อครนวัดท่าแซะนะคะ รายการที่เก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นพระหูยานจ้ะ รายการที่สิบนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลย รายการที่สิบนะคะ พระหูยานจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขา สิบเอ็ดเป็นสมเด็จบางขุนพรหมจ้ะ ปางไสยญาตินะคะ สมเด็จบางขุนพรหมจ้ะ ปางไสยญาติค่ะพี่ๆขารายการที่สิบเอ็ดนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆขา สิบสองเป็นพระลีลาเม็ดขนุนจ้ะ รายการที่สิบสองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา เก่าสวยนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นเสมาหลวงพ่อพานค่ะ เสมาหลวงพ่อพานนะคะ วัดเฉลิมราชจ้ะ หลังตะกรุดคู่ค่ะพี่ๆขา ปีสามแปดจ้ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ รายการที่สิบสามจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่เป็นเสมา หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ ปีสองสี่หกเก้าค่ะ พิมพ์ขอเบ็ดค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อกลั่นรายการที่ เอ่อ สิบสี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าจ้ะ สิบห้าหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะมีต่อโค้ดค่ะพี่ขา เหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะคะปีหนึ่งเก้าจ้ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะรายการที่ สิบห้าค่ะพี่พี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะสิบหกเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่พี่ขารายการที่สิบหกจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ขาสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะชอบถูกใจรายการไหนโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่พี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดเป็นเสมาหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะเป็นเนื้อเงินจ้ะ เหรียญใต้ร่มเย็นนะคะด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมจ้ะ เสมาหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะสิบแปดหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดจ้ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกมณฑลทหารบกที่เจ็ด ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะพี่ขา หลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะมาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานนะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขายี่สิบเป็นพระขุนแผนทรงพลใหญ่ค่ะ วัดบ้านกลางนะคะรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขา เก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าสวยค่ะพี่ๆขา มีความน่าใช้ดีนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ พระขุนแผนทรงพลใหญ่วัดบ้านกลางนะคะรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาหูกระต่ายค่ะ ของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกวันหลวงพ่อขึ้นมณฑปนะคะ วัดหนองโพปีสามศูนย์ค่ะ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมจ้ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆขา ยี่สิบสามเป็นเหรียญหันข้างหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ มีตอกโค้ดค่ะพี่ๆขา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนจ้ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่หลวงพ่อพรหมปีหนึ่งเจ็ดค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆขา อุ้ยยี่สิบสี่ค่ะ โทษทีค่ะ น้องสุภารีบไปหน่อยนะคะพี่ๆขายี่สิบสี่นะ หลวงพ่อพรหมรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะพี่ๆขา รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดเหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ๆขา หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆขา ยี่สิบแปดเป็นหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยชัยนาทนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่ค่ะ สุพรรณบุรีค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อกวยรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆขา พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้าจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบค่ะสามสิบรายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ เป็นสมเด็จ พิมพ์หกชั้นนะคะ อ่าเป็น เป็นเหรียญอนุสรณ์เป็นพระผงอนุสรณ์สองร้อยสามสิบปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ นี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาวัดชัยโยจ้ะ วัดเกตชัยโยนะคะสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆขามาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ปีหกหนึ่งนะคะพี่ๆขา สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการที่สามสิบนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะพี่ๆขาอืม ลืมไปนิดนึงนะคะมีรายการพิเศษสองรายการจ้ะ รายการพิเศษสองรายการวันนี้น้องสุภามี หลวงปู่ไข่ค่ะพิเศษหนึ่งเป็นหลวงปู่ไข่นะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะปีสองสี่เจ็ดสามค่ะพี่ๆขาเป็น เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ <coughs> หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนกับพี่ๆขาเป็นเนื้อกะไหล่ทอง เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะ หลังมีรอยจานค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนพี่ๆแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะรายการที่สองเป็นพระหุรมานค่ะ อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลานะคะ พระหุรมานค่ะรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ พิเศษสอง พระหุรมานหลวงปู่ศิลานะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา พระหูรามานค่ะ รายการพิเศษรายการที่สอง ห้าร้อย บาทค่ะพี่ๆขา น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการนะคะ แล้วก็น้องสุภามีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชม สอง รายการจ้ะ ชอบถูกใจรายการไหน พี่ๆสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ